สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปไอศครีมแท่งซึ่งมีรูปหน้าสัตว์อยู่ข้างบนนั้นกัน นะ โอเค ก่อนอื่น เราก็จะต้องเริ่มวาดตั้งแต่วงกลม ถ้าไอศครีมแท่งของใครใหญ่เล็กก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็เริ่มร่างวงกลมเบาๆได้เลยนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในงานนี้ก็คือไม้บรรทัด ให้เราตีกับไม้บรรทัดด้วยนะครับ โดยทาบไม้บรรทัดตรงขอบ แล้วก็เริ่มวาดเส้นเข้ม แล้วจากนั้น ก็จะ วาดอีกเส้นลงไป แบบนี้ แล้วก็ เริ่มชิดขอบ เราก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ แล้วจากนั้น เราก็ลากเส้นตรงนี้ ให้มันเหมือนกับไอศครีมแท่ง ค่อยๆวาดตามเส้นที่ร่างเอาไว้ แบบนี้ วันนี้เราจะมีไอศครีม3รูปร่างนะครับ แล้วจากนั้นก็ลบเส้นที่ร่างอย่างระมัดระวัง ปัดเศษยังลบออกให้หมด แบบนี้ จากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวาดหน้าสัตว์ให้สมกับขนาดของไอศครีมด้วย โอเค ก่อนอื่นเลยคือวาด หน้ากลม ของแพนด้านะครับ จากนั้นก็จะเริ่มวาดหู มันยังไม่เหมือนแพนด้าเลยใช่ไหมครับ แต่เราก็จะทำให้มันเหมือนในท้าย หลังจากที่เราวาดเสร็จ จากนั้นเราจะวาดเป็นวงรีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ด้วย จากนั้น เราก็วาดตาของแพนด้าให้มีขนาดเท่าๆกัน ประมาณนี้ จากนั้นก็วาดจมูก แล้วก็ปาก จากนั้น นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือมุมมองของไอศครีม ให้เราทำเส้น โค้งแบบนี้ แล้วจากนั้นให้กะระยะเอา ไม่ต้องขีดนะครับ แค่ทำท่าเหมือนขีดและกะระยะเอา หรือใครจะใช้ไม้บรรทัดด้วยก็ได้นะครับ แล้วจากนั้น จะวาดประมาณ3เส้น แบบนี้ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการวาดไม้ไอศครีม โดยเราจะใช้ขนาดของไม้บรรทัดขนาดเล็ก แบบนี้ ทาบลงไป แล้วขีด ไม้ไอศครีมจะยาวไม่มากเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่ามันกว้างเกิน หากเราขีดตามขนาดไม้บรรทัด แต่ เราจะวาดตรงกลางอีกทีหนึ่งแบบนี้ เราวาดตรงขอบนี้เพื่อให้องศามันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าวาดองศาพาดปลายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามียางลบ นะครับ จากนั้นให้เราลบเส้นที่ร่างไว้ อย่างระมัดระวังสุดๆ แล้วก็เอาเส้นนี้ออก ลบให้สะอาดหมดจดนะครับ แล้วจากนั้นหมุนกระดาษเล็กน้อย เพื่อทำให้ขีดได้ง่ายขึ้น คราวนี้เราจะไม่ใช้ไม้บรรทัดขีด เพราะว่ามันจะทำให้มันเป็นเส้นหนาขึ้น นะครับ แล้วเราก็จะได้ไม้ไอศครีม แล้วเราก็จะทำเส้นที่ไม้ไอศครีมแบบนี้ และนี่ก็เพิ่งแค่เริ่มต้น จากนั้น ให้เราวาดอีกแบบหนึ่งดีกว่า เราจะเริ่มวาดเป็นวงกลมนะครับ โดย ไม้ไอศครีมแท่งของเราจะเป็นวงกลมแบบนี้ เห็นไหมครับ โอเค จากนั้น ให้เราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเราจะต้องวาดมิติของมันแบบนี้ เพื่อให้มันดูเหมือนไอศครีมของจริง จากนั้นใช้ไม้บรรทัด อาจจะไม้มีขนาดไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความต้องการ มันก็จะได้ไอศครีมแท่งที่มีลักษณะเป็นวงกลม และแน่นอนมันต้องมีรูปสัตว์อยู่ เราจะมาทำกันดีไหมนี้ รูปสัตว์อะไรก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ผมขอเป็นยีราฟ วาดอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ไอศครีมมีรอยของยางลบ แต่ว่านอกไอศครีมเราอาจจะลบได้เป็นบางส่วน งั้นเราก็ลงมือกันเลยครับ หากใครที่ต้องการวาดยีราฟ อย่าลืมนะครับว่ายีราฟจะมีจุด และแน่นอนเราจะต้อง ไม่ทำให้มันดูลายตักเกินไป เราจะวาดมันด้วยจุดวงกลมน่ารักก็พอ แล้วเราก็จะใส่ขาสองข้าง แค่สองข้างนะครับ แล้วก็ใส่หาง แบบนี้ โอเค จากนั้นให้เราใส่เงาของมัน เหมือนกับเสี้ยวพระจันทร์ แล้วก็ใส่วงกลมให้เหมือนกับตัวไอพิมพ์เล็ก โอเค แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ลวดลายนะครับ แล้วจากนั้น ถึงขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คือการวาดรูปที่แสนสวย หัวใจนั่นเองครับ โอเค ก่อนอื่นเลยคือ เราจะวาดรูปหัวใจแบบนี้ แล้วจากนั้น เราก็จะหยุดตรงนี้ แล้วก็เริ่มวาดอีกครั้ง แต่ว่าให้เราวาดแบบแหวกแนวก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นตั้งแต่ตรงนี้ไป เราจะเริ่มวาดเส้นที่อ่อนกว่า นั่นก็คือทำให้มันเหมือนหัวใจ แล้วจากนั้นให้เราวาดเส้นที่เข้ม โดยให้ด้านบนหัวใจโค้งเล็กน้อย เพราะไอศกรีมจะไม่มีรูปร่างที่แน่นอน แล้วก็ลบมันออก ได้แล้วครับ จากนั้นเราก็จะใส่เงาของไอศกรีมลงไป แล้วก็วาดรูปหน้าสัตว์ นะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาวาดแป๊บหนึ่ง ทุกคนก็คงจะรู้เกี่ยวกับมันแล้วล่ะ โอเค และนี่ก็คือหน้าแมวของเรา จากนั้นเราก็จะใช้ไม้บรรทัดทำไม้ไอศกรีมอีกครั้ง แต่คราวนี้เราจะไม่ให้ไม้ไอศกรีมไปประกบกับอะไรเลย นั่นก็คือเราจะทำให้มันแหวกแนว ค่อยๆทำอย่างช้าๆ และพยายามที่จะขยับไม้บรรทัดให้น้อยที่สุด เพื่อให้ไม้ไอศกรีมดูเป็นเส้นตรง แบบนี้ เสร็จแล้ว และยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการทำให้มีสีสันสดใสด้วยการระบายสี อันแรกเราจะทำพร้อมๆกันก่อน เราจะใช้สีที่ตัวเองชอบได้เลย ซึ่งผมจะเอาสีฟ้าครับ ขั้นแรกเลย คือ ระบายสีให้ทั่ว แบบนี้ ค่อยๆระบายไปทีละนิด พยายามระบายเข้มแล้วค่อยๆอ่อนลง มันจะเหมือนกับการไล่ระดับสี ให้ระบายทับช่องนี้ไปเลยนะครับ แต่ระบายทับตัวสัตว์ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วจากนั้นผมก็จะใช้โทนสีที่อ่อนลง หรือกดดินสอให้มันนิดเดียวขึ้น แล้วจากนั้น เราก็จะวาดให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ และเราก็ไม่ต้องการรอยแหวกแบบนี้ด้วย โอเคนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้อีกสีหนึ่ง นั่นก็คือสีเหลืองนั่นเอง พยายามใช้สีที่ตัดกันด้วยนะครับ มันจะทำให้งานดูแหวกแนวมากขึ้น แล้วจากนั้น เราก็ระบายสีให้เต็มช่องอีกครั้ง โดยให้ผสมสีเหลืองกับสีที่เราระบายไว้ก่อนแล้วนิดหน่อย ขยับมาให้ดูนะครับ แบบนี้มันก็จะเหมือนกับไอศกรีมกำลังละลายมากยิ่งขึ้น และแน่นอนไม่มีไอศกรีมที่ไม่ละลายยกเว้นแบบจำลอง แล้วก็ภาพที่เราวาดอยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะทำเป็นแถบสีสุดท้ายในการโค้งแบบนี้ ซึ่งเราจะใช้สีที่สว่างยิ่งขึ้น เพื่อทำให้มันดูเหมือนกับได้ระดับสีจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้สีชมพูนั่นเองครับ เอาล่ะ จากนั้นให้พยายามระบายสีให้ทั่วถึง แบบนี้อีกครั้ง โอเค เดี๋ยวผมจะระบายให้เสร็จเลยก็แล้วกัน เสร็จแล้ว โอเค รายละเอียดต่อไปก็คือรูปหน้าแพนด้านะครับ ซึ่งเราก็จะมีสีดำ สีดำถือว่าสำคัญมากสำหรับแพนด้านะครับ ก่อนอื่นเลย ให้เราระบายหูแพนด้า อาจจะใช้สีที่แตกต่างสำหรับแพนด้าไอศครีมอย่างเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเหลือง แต่ว่าผมจะเอาต้นแบบของความเป็นจริงก็แล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ตรงตา แล้วก็จากนั้นสีสุดท้ายนั่นก็คือ สีแดงหรือก็สีปากของมัน ก่อนอื่นเลยก็ระบายสีปาก แล้วมันก็จะเรียบร้อย แต่มันก็ยังไม่เสร็จหมดทั้งหมดนะครับ เพราะเราจำเป็นต้องใช้สีดำอีกครั้ง แต่เราจะใช้สีโทนที่กดเข้มกดให้น้อยลงนะครับ โดยเราจะเอาไประบายช่องทำเป็นว่ากดให้สีดำเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อสร้างรูปแบบของเงา รูปแบบของเงามันก็จะเป็นแบบนี้ และสีสุดท้ายนั่นก็คือ ไม้ไอศครีม นะครับ นี่ก็คือส่วนแรกของเรา และเราก็จะทำส่วนที่2และส่วนที่3ด้วยวิธีเดียวกัน โดยส่วนที่2นั้น สีดำจะต้องระบายด้านใต้นี้นะครับ หรืออาจจะทำรูปร่างที่แตกต่างด้วยนะครับ หากได้ทำวิธีนี้ลองส่งรูปลงมาก็ได้นะครับ โอเค แตนแตน และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จแล้ว แต่ว่าผมยังมีเทคนิคอยู่อีก คือ การใช้สีเทาให้เป็นประโยชน์ ก่อนอื่นเลย นั่นก็คือการร่างภาพมันด้วยสีเทา โดยเช่นเราจะร่างภาพนี้ แล้วก็ใช้สีเทาลากเส้นตามไป ค่อยๆทำ แล้วก็จะทำแบบนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้วจากนั้นก็ระบายสี เรียบร้อย เราก็จะทำเงาแบบเดียวกันให้กับทั้ง3 ป๊อปซิเคิลเลย นะครับ นันแตน ที่เราทำแบบนี้ก็เพื่อให้มันดูเป็นแสงเงามากขึ้น โอเค แล้วผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับป๊อปซิเคิลรูปหัวใจด้วย เอาล่ะ ก่อนอื่น ตอนนี้ผมยังไม่ระบายแมวนะคะ ขอบอกไว้ก่อน เพราะว่าสีเทาเนี่ยมันอาจจะไปทับตัวแมวได้ เพราะงั้น เราจะลงแสงเงาให้เสร็จก่อน ก่อนอื่นเลย ให้เราลงเงาเข้มๆที่ตัวนั้น แล้วค่อยๆอ่อนลง เพราะว่ามิติของรูปหัวใจนี้จะสมจริงมากขึ้น หรืออาจจะทำกับ3รูปเลยก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมไประบายสีแมว แล้วก็กลับมา และ ไอศครีมแท่งของเราก็เสร็จสมบูรณ์ ลองถ่ายดูในมุมนี้สิครับ มันจะเหมือนกับมันลอยออกมาเลย และสำหรับวันนี้ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการวาดไอศครีมป๊อปซิเคิล แบบเสียบไม้ที่สวยแบบนี้ รับชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ